ไทยพม่าเวียดนาม มหาอำนาจอุษาอาคเนย์ปะทะกัน สู่ยุครับมือมหาอำนาจตะวันตก เครดิต ดร.สุเนตร ศิลปวัฒนธรรม ในช่วงเวลาครั้งหลังของคริสตศตวรรษที่ 18 ได้ปรากฏการเข้าสู่อำนาจของสามราชวงศ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาคพื้นทวีป และทั้งสามราชวงศ์ได้ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจ แผ่แสนยานุภาพเข้ามาครองบ้านเล็กเมืองน้อยที่เป็นเมืองเอกราชมาอยู่ก่อน ราชวงศ์แรกในสามราชวงศ์คือราชวงศ์คองบอง พ.ศ. 2295 ในกลุ่มอิรวดี ราชวงศ์ที่สองคือที่สถาปนาอำนาจตามมาก็คือราชวงศ์จักรี ในปีพุทธศักราช 2325 ตั้งราชธานีที่เมืองบางกอกหรือกรุงเทพ ถือกำเนิดขึ้นภายหลังการล่มสลายของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ในปีพุทธศักราช 2310 ไปแล้วเป็นเวลา 15 ปี ราชวงศ์สุดท้ายคือราชวงศ์เหงียน ซึ่งสถาปนาขึ้น 20 ปีก่อน ภายหลังการสถาปนาราชวงศ์จักรีนี้เป็นแห่งใหม่ คือเวียดนามเหนือมีราชธานีอยู่ที่เมืองเว้ในระยะแรกของการเถลิงอำนาจ ราชวงศ์ทั้งสามต่างใช้เวลาส่วนใหญ่ในการสร้างความชอบธรรมทางอำนาจ ทั้งนี้เป็นด้วยผู้สถาปนาราชวงศ์มิได้เป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์มาก่อน จึงจำเป็นจะต้องจัดการทางอำนาจ ก่อนจะขยายอิทธิพลสู่รัฐบ้านเมือง การปรากฏตัวของสามราชวงศ์นับเป็นจุดเปลี่ยนผ่านสำคัญ เพราะเป็นการผนวกรวมอำนาจในภูมิภาคให้เป็นกลุ่มก้อนและเป็นกลุ่มอำนาจที่ชัดเจน เมื่อถึงข้างหลังของคริสตศตวรรษที่ 19 อันเป็นช่วงเวลาที่มหาอำนาจจากพ้นทะเลในทวีปยุโรปแผ่อิทธิพลเข้ามาถึง จึงมีการเผชิญหน้ากันระหว่างมหาอำนาจตะวันตกกับมหาอำนาจพื้นถิ่น ซึ่งแตกต่างไปในทางพื้นทวีปอื่น อาทิในทวีปอเมริกาและแอฟริกา มีอำนาจตะวันตกเผชิญหน้ากับกลุ่มอินเดียน หรือกลุ่มชนเผ่าที่มีการพัฒนาการที่ซับซ้อน ในทางตรงกันข้าม รัฐมหาอำนาจในภูมิภาคอุษาคเนย์ล้วนเป็นรัฐโบราณ มีอารยธรรมเก่าแก่ ที่สำคัญก็คือ มีแสนยานุภาพทางการทหาร และไม่เป็นรองมหาอำนาจผู้ใด การเผชิญหน้ากันของสองมหาอำนาจต่างซีกโลกจึงเป็นอีกฉากที่สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ ก่อนที่มหาอำนาจตะวันตกจะผนวกอุษาอัคเนย์ให้เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอาณานิคมแห่งตน ในกรณีสยามนั้น กล่าวได้ว่าในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านสำคัญ เพราะมหาอำนาจชาวตะวันตก โดยเฉพาะจักรวรรดิของนิยมอังกฤษ ยังไม่พร้อมที่จะใช้ความเหนือชั้นกว่าในทางทหารมากดดันสยาม เพราะยังติดพันกับการจัดการปัญหาในกลุ่มอิรวดี ขณะที่สยามก็ได้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดแห่งการแสดงแสนยานุภาพทางการเมืองและการทหาร ซึ่งสะท้อนผ่านการขยายแสนยานุภาพทางทหารเข้าสู่พื้นที่รัฐสยามที่ไม่เคยขยายแสนยานุภาพไปถึง การเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจรัฐตะวันตกกับรัฐสยามในช่วงสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงไม่ต่างจากเหตุการณ์ในกลุ่มอิรวดี ที่ราชวงศ์คองบองก็กระชับอำนาจได้มั่นคงกว่าราชวงศ์ในอดีต สำหรับรัฐสยามในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น นับเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคสยามใหม่ ก่อนจะลงนามในสนธิสัญญาเบาริงในปีพุทธศักราช 2398 พม่าเป็นคู่สงครามรัฐสยามมาแต่โบราณกาล เสถียรภาพทางการเมืองในพม่าขาดความต่อเนื่อง โดยเฉพาะในด้านความมั่นคง เมื่อเทียบกับสยามจะเห็นได้ว่า พม่าต้องเปลี่ยนย้ายราชธานีเป็นหลายหน จากพุกาม สู่อังวะ ตองอู หงสาวดี ชเวโป มาจนถึงอมรปุระ กระนั้นก็ดี นับแต่สมัยพระเจ้าอรองพญา ในปีพุทธศักราช 2303 ขึ้นเถลิงอำนาจ เสถียรภาพทางการเมืองของพม่า ก็มีความมั่นคงขึ้น ถึงแม้จะปรากฏการย้ายราชธานี แต่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสายราชวงศ์ ปัญหาการแย่งราชสมบัติก็ยังคงมีประปรายเมื่อสิ้นรัชกาลพระเจ้ามังระในปีพุทธศักราช 2319 แต่ก็กลับมามีเสถียรภาพภายหลังจากพระเจ้าปุดงเสวยขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช 2325 ในช่วงราชวงศ์คองบองนี้ พม่าได้ขยายอำนาจอาณาจักรออกไปอย่างกว้างขวาง อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการปกครองพม่า ตอนล่างอันเป็นเขตปริมณฑลของอำนาจมอญเดิม มณีปุระ หรือกระแซ เชียงใหม่ อยุธยา และยะไข่หรืออาระกัน สงครามครั้งนี้สำคัญกับอยุธยาสยาม อาทิ ศึกอรองพญา สงครามการเสียกรุง ครั้งที่สอง ศึกอาแซวุ่นกี้ และสงครามเก้าทัพ จึงกล่าวได้ว่า พม่าหรือราชวงศ์อังวะ นับเป็นหนึ่งในมหาอำนาจสำคัญในสมัยอาณาจักรบนพื้นที่ทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงเข้าใจได้ว่าสาเหตุที่พม่าไม่ยอมอ่อนข้อให้กับจักรวรรดินิยมอังกฤษที่แผ่อำนาจเข้ามาทางทิศตะวันตก ดังสงครามอังกฤษในพม่าครั้งแรกในระหว่างปีพุทธศักราช 2367 เกิดขึ้นในต้นราชวงศ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยความไม่ชำนาญในภูมิประเทศของจักรวรรดินิยมอังกฤษ ต้องใช้เวลานานถึง2 ปี จึงเอาชนะพม่าได้ สงครามในครั้งนั้นจบลงด้วยสนธิสัญญายันดาโบ ในปีพุทธศักราช 2369 ซึ่งพม่าต้องยอมเสียดินแดนด้านอาระกัน อัสสัม และฝั่งตะนาวศรีให้อังกฤษ ผลจากสงครามในครั้งนั้นทำให้ราชสำนักกรุงเทพตระหนักในแสนยานุภาพของมหาอำนาจโพ้นทะเลที่สามารถเอาชนะคู่สงครามที่เคยมีชัยเหนือสยามได้อย่างเด็ดขาด เวียดนามเป็นมหาอำนาจในทางเบื้องตะวันออกที่ประสบความสำเร็จในการสร้างความเป็นปึกแผ่นได้ถึง 20 ปี ภายหลังการสถาปนาของราชวงศ์จักรี นับแต่พุทธศักราช 2345 จึงมีความเป็นเอกภาพขึ้น โดยเฉพาะในช่วงสองรัชกาล รัชกาลแรกในราชวงศ์เหงียน เวียดนามได้ค่อยๆขยับขึ้นมามีอำนาจบนพื้นที่ทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นับจากจักรพรรดิชาลอง หรือเหงียนฟุกอัน ไทยเรียกว่าจักรพรรดิเวียดนามยาลอง และยังได้เป็นที่รู้จักในพระนามอ่องเฉียงสือ หรือเจ้าอนัมก๊ก ครองราชย์ทั้งสิ้น 17 ปี ตกมาถึงจักรวรรดิของเหงียนฟุกเกียว หรือมินหมัง ในปีพุทธศักราช 2363 ครองราชย์ทั้งสิ้น 21 ปี รวมแล้วทั้งสองรัชกาลครองราชย์เป็นเวลา 38 ปี ในรัชสมัยของจักรพรรดิยารองนั้น พระองค์ทรงปราบกบฏไตเซินได้สำเร็จในปีพุทธศักราช 2345 นับเป็นก้าวแรกและก็ก้าวสำคัญของเวียดนาม เพราะเอกภาพทางการเมืองได้รับการสถาปนาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ในยุคนี้ศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักรของเมืองเว้ แม้ว่าฐานอำนาจของราชวงศ์นี้จะอยู่ที่เวียดนามตอนใต้ ในยุคนี้ได้เริ่มปฏิรูปการปกครองโดยการเน้นอำนาจเข้าสู่ส่วนกลาง ลดทอนอำนาจเจ้าถิ่น ซึ่งแต่เดิมได้รับประโยชน์จากจักรวรรดินี้ด้วย การแบ่งปันโดยที่ดินที่มีไพร่พลติดในที่ดินของสังกัด มาเป็นระบบการรับค่าตอบแทน เหตุการณ์ที่สำคัญที่ช่วยให้การกระชับอำนาจของส่วนกลางเป็นไปได้ เพราะเวียดนามในสมัยนั้นมีถนนทอดยาวจากทิศเหนือทางดินแดนของสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงเรียกว่า เมอริเดียนโรด ถนนเช่นนี้ย่นระยะเวลาในการเดินทางเป็นอย่างมาก ถึงแม้ในช่วงถนนยังสร้างไม่ค่อยเสร็จดี ระยะทางจากไส้ง่อนถึงเว้จะกินเวลาเพียง 13 วัน และจากเว้ถึงฮานอยจะใช้เวลาเพียง 5 วัน ถนนสายนี้ไม่เพียงช่วยให้อำนาจของรัฐเว้กระจายลงสู่พื้นถิ่นได้ดีกว่าเคยแล้ว ยังง่ายต่อการเรียกระดมพลแล้วก็เคลื่อนกำลังในยุคนี้ ซึ่งนับได้ว่าเวียดนามเข้าสู่ยุคทองอย่างแท้จริง ก่อนที่สามราชวงศ์นี้ ซึ่งสถาปนาความเป็นใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ในพื้นที่ทวีปเป็นลำดับ จะต้องเผชิญหน้ากับพวกมหาอำนาจโพ้นทะเล ต่างก็ได้ประมือกันมาก่อน ในราชวงศ์จักรีต้องเผชิญกับการลุกรานของราชวงศ์คองบองหลายครั้ง เช่น ศึกอลองพญา ศึกคราวเสียกรุงครั้งที่สอง ศึกอแซวุ่นกี้ ศึกสงครามเก้าทัพ และสงครามรบที่พม่าที่ท่าดินแดง ในกรณีเวียดนาม ทันทีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเถลิงราชย์ขึ้นราชบัลลังก์ จักรวรรดิยาลองได้ส่งทูตเข้ามาขอเมืองบันทายมาศก่อนจะมีเหตุปะทะกระทบกระทั่งกัน จนถึงสมัยจักรวรรดิหมิงหมัง ทั้งนี้สืบด้วยราชสำนักเว้ประสงค์จะขยายอำนาจเข้ามาในกัมพูชา ซึ่งเป็นเมืองประเทศราชขึ้นกับราชสำนักกรุงเทพ ส่วนเจ้านายกัมพูชาก็มักขัดแย้งแย่งอำนาจกันเอง ระหว่างฝ่ายที่สวามิภักดิ์กับราชสำนักเว้และราชสำนักกรุงเทพ ต่างฝ่ายต่างชักนำให้พระเจ้ากรุงสยามกับพระเจ้ากรุงเว้ต้องขัดแย้งกัน ชนวนความขัดแย้งได้ประทุเป็นสงครามระหว่างราชวงศ์เหงียนและราชวงศ์จักรีในรัชกาลที่ 3 ซึ่งรู้จักกันดีใน อานามสยามยุทธ ก่อนขยายอำนาจของมหาอำนาจภาคตะวันตกสู่เอเชียบูรพาในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 เพื่อยึดครองเป็นอาณานิคม พื้นที่เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ในภาคพื้นทวีปได้ปรากฏมหาอำนาจภายในหรือมหาอำนาจพื้นถิ่น3ราชวงศ์ด้วยกัน คือราชวงศ์เหงียนแห่งเว้ ราชวงศ์คองบองแห่งอังวะ และราชวงศ์จักรีแห่งกรุงเทพ การปรากฏตัวของมหาอำนาจในระดับท้องถิ่น แม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ ยังมิได้เป็นการเปลี่ยนแปลงของการสิ่งโครงสร้าง กล่าวคือมหาอำนาจทั้งสามยังคงสืบทอดมรดกของรัฐจารีตเดิม ไม่ได้เกิดกับการเปลี่ยนแปลงในด้านปัจจัยการผลิต จนส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางก้าวกระโดด ไม่ว่าจะเป็นการเกิดรัฐชาติ การปรับเปลี่ยนโครงสร้างการผลิต และการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี ปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้เกิดความแตกต่างอย่างมากมากระทบระหว่างมหาอำนาจระดับพื้นถิ่น กับมหาอำนาจจากพ้นทะเลไกลเมื่อเกิดการเผชิญหน้ากัน และนี่นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงของแต่ละชาติ แต่ละอาณาจักร แต่ละราชวงศ์ มีราชวงศ์ของเวียดนาม ราชวงศ์ของพม่า และก็ราชวงศ์ของไทยเป็นมหาอำนาจอยู่ ถึงการเข้ามาจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในระดับพื้นถิ่นนะครับในการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีก็ตาม แต่ที่ยังมีอยู่คือความรักชาตินั่นเองครับ